ใครเป็นชาว TikTok ขอยกมือขึ้น บอกเลยนะคะว่าเมนูเนี้ยเขาเป็นกระแสแรงมากจริงๆค่ะ จนน้องหมูเนี่ยอดใจไม่ไหวขอมาทำบ้างค่ะ และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะมาถึงมือน้องหมูแล้ว บอกเลยว่าจะต้องเปลี่ยนวัตถุดิบให้ healthy ขึ้นค่ะ เราจะใช้โบโลน่าค่ะเป็น plant-based ค่ะ และคนที่กลัวชีสนะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าน้องหมูเนี่ยมีชีสมาแนะนำด้วยนะคะเพื่อนๆ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะวางตัวโบโลน่า plant-based ลงไปค่ะ และตามด้วยแครกเกอร์โฮลวีตค่ะ เราจะใช้เป็นอัลมอนด์ค่ะ วอลนัทค่ะ แล้วก็พีแคนค่ะ ต่อมานะคะก็จะวางลูกเกดลงไปค่ะ ก็จะวางผลไม้ตามชอบลงไปค่ะบลูเบอร์รี่นะคะก็จะมีรสหวานค่ะ ส่วนสตรอเบอรี่นะคะก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานเล็กๆค่ะ น้องหมูมีทางเลือกชีสมาให้ทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ชีสตัวแรกนะคะคือมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ชีสตัวที่ 2 นะคะคือเชดดาร์ชีส plant-based ค่ะ ชีสตัวที่ 3 นะคะก็คือเชดดาร์ชีส low fat ค่ะ มาถึงชีสตัวสุดท้ายค่ะ เป็นชีสขวัญใจมหาชนเลยนะคะ ก็คือบรีชีสค่ะ เพราะว่านิยมทานกับผลไม้ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวทาชีสบอร์ดของเราค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปลองทานกันค่ะว่าทานกับอะไรแล้วอร่อยค่ะ เดี๋ยวขอเลือกเป็นแครกเกอร์ค่ะองุ่นบรีชีส ถั่วค่ะ แล้วก็ราดน้ำผึ้งไปเลย บอกเลยว่านัวมาก ตัวชีสนะคะ ไม่มีกลิ่นของชีสเลยค่ะ จะเป็นแค่ความนัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นถั่ว ได้กลิ่นน้ำผึ้ง คือกินเข้ากันแล้วคือแบบว้าวมาก เพราะมันอร่อยมากค่ะทุกคน